ไปต่อไหนนะ
ไปต่อวัดผาน้ำย้อย
วัดผาน้ำย้อย ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
อำเภอเกษตรวิสัย
อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเนาะแบบเป็นเกล็ดแลบๆนี่
ร้อยเอ็ด
งามหลายเดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปชมอยู่ทางในว่า จะเป็นแนวใดเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เนาะหลังจากแล้วธุระแล้วเนาะเฮากะเที่ยวก่อนกลับอุดรนั่นเองเด้อจ้า ไปไหนนะเท้าไปต่อไหนนะ
ไปต่อวัดผาน้ำย้อย
วัดผาน้ำย้อย ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
อำเภอเกษตรวิสัย
อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดป้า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 ขนม
ร้อยเอ็ด ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มามีก็ไป
เอามามีด้วยเหรอ มามีขอบคุณนะ ขอบคุณครับ อ๋อย่าย่า ย่า
มา
ขอบคุณครับ
ไม่เหรอ
เก่งจังเลย
เรื่องเก่าไปวางอยู่ข้างล่างใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวมื้อเที่ยง ที่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เออ
เออ
คนร้อยเอ็ดใจดี
เออ
ไอ้ใสดีมาก ของฝาก
เพิ่นเอาอย่างมาฝากนี่
มะม่วง
เอามะม่วง
นั่งกินกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เขาบอกเอาของฝาก
มาฝาก
มะม่วงเขาว่า อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ
โอ้ผู้ใหญ่บ้าน โอ้คือ
เขามากินก๋วยเตี๋ยวเขาเลยให้
โอ้คือถือมองแท้ อ๋อเพราะว่ามะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ย
เขียวใหญ่เขาว่า เขียวใหญ่
เขียวใหญ่ซัดทุกคนเบิ่งเว้ย <laughs> ใหญ่ก็น่าจะฟ้องอีก <laughs> เออ ผู้ใหญ่บ้านเอามาฝากพร้อม พอดีมาแวะกินข้าวเนาะกินก๋วยเตี๋ยว อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด คนร้อยเอ็ดใจดีเด้อ มาแวะเนาะเพิ่นได้เอามาฝากเนาะพี่น้อง
ไว้ข้างหลัง
หนุ่มน้อยเพิ่งตื่นจะเอกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนน้องๆมาเที่ยว อร้อยเอ็ดค่ะ101ค่ะ <laughs> วันนี้ก็ เดินทางเที่ยวต่อนะพี่น้อง เพราะว่าเป้าหมายของเราในมื้อนี้ก็คือเราจะไป ผาน้ำย้อยกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ แวะกินข้าวเนาะเพิ่มพลังก่อนเดินทางอะดุงดิ้งดุง อะดุงดิ้งดุง ซุ้มประตูอหย่างคืองามแท้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
ใช่แล้ว
จังหวัดร้อยเอ็ด
มหาเจดีย์ชัยมงคล 5 กิโลเมตร จากนี้ไป
5 กิโลเมตร
ขายของ
นี่ก็จะเป็นทางขึ้นวัดนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง
ว้า ว ถึงแล้วเหรอพ่อ
ขึ้นมาสะดวกสบายเด้อ
จูมตัวหนู
วัดทำส้วมนะสลักใส่หน้าผา สลักรูปพระพุทธรูปใส่หน้าผา
ส่วนวัดป่าพยอมก็มี
แล้วก็ เออ
ไปอีกจะบอกว่าก็กำลัง
เอาวันนี้ก่อน เดี๋ยว
วันนี้ยังไม่ได้เข้าเดี๋ยววัด
วัดปิด
วัดเดียว
จะปิดละ
เดี๋ยววัดปิดสักวัน จ้า
อุดหนุนอะไรยังอ่ะ เดี๋ยวลงมา
เอาอะไรไหมคะโอเค
จะมาซื้ออันนี้ไปฝาก
จ้าจ้า
อันนี้มันตูมเหรอ
มะตูมจ้า 20 บาท
อ๋อ แล้วเนี่ยมะม่วงแก้วอ่ะ
อันนั้นมะม่วงแก้วค่ะ
แก้วธรรมดาแก้วขมิ้นแก้วธรรมดา
แก้วธรรมดาค่ะมะม่วงพื้นบ้านเรานี่แหละ
อ่า อืมอืม
เนื้อมันแน่นได้มะม่วงนี่นะมันไม่เละเนื้อแน่นอร่อย
อืม ค่ะ แล้ววัดปิดกี่โมงอ่ะป้า5 โมง
ก็
4-5 โมง
5-6 โมงนู่นแหละหมดลูกค้าหมด
เหรอ อ๋อหมด
คนมาสักการะแล้วก็
เออ
ปิดค่ะ
โอ้ มาก
หมักแง้วจ้า
มะแงว
แง่วปลา
จ้า
โอ
ซีแม่ลูกหล่ะแซ่บได้ลูก
้
ชิมดูดิเปรี้ยวปะ
ซีแม่ลูกชิมเลยลูกใดก็ได้ชิมเลย
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าเป็นลูกเล็กแต่ว่ามันก็พอกินได้อยู่
เอาโนโน่ไปไหน
นู่นแล้วของเล่น
โอ้ย ไวแท้
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อน
จ้าจ้า
ข้างในเป็นอย่างอ่ะป้า
เป็นเจดีย์จ้า
เจดีย์อ๋อ
จ้าเจดีย์หลวงปู่ศรี
อ๋อ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ตอนนี้สาวนุชกับมาฮอดวัด เจดีย์ชัยมงคลแล้วเด้อหรือว่าไทยบ้านแถวนี้เนาะเพิ่นเอิ้นว่าวัดผาน้ำย้อยเนาะ นี่มากับคุณแม่
กับแม่ยา
แม่ยากับแม่ป้า
โอ้ มีโอกาสได้มาไหว้นมัสการ
อันนี้อะไร โอ้พ่อดูดิ โอ้ โอ้เพิ่นจะมีรถอันนี้รับส่ง
ไปเข้าไปในเจดีย์จะมี รถไป ขึ้นไป
นี่
เจดีย์ก็จะมี รถ เอาขึ้นไปเลย ขึ้นไปเจดีย์ก็จะมีรถ รับส่ง
เราจะไปเที่ยวกันแล้วนะ เราจะไปเที่ยวชม
โนโน่
ไป
โนโน่จะไปไหน
วัดชัยมงคล เดี๋ยวสาวนุชจะพาขึ้นไปไหว้สักการะเทิงวัดเด้อจ้าพี่น้อง โดยตอนนี้เราก็แนมเห็นเจดีย์แล้วเนาะ เจดีย์วัดชัยมงคลนั่นเอง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เนาะ ทางวัดของเพิ่นเนาะก็จะมีรถรับส่งให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาถึงที่เลยจ้า เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆ กันเนาะ
ร้อยเอ็ด
ไปเบิ่งไปชมเนาะว่าอยู่ทางในนี้มันมีหยังแหน่
ไปดูดิ เขาบอกว่าไงบ้าง จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกว่าข้างในมีอะไรบ้าง ประวัติความเป็นมาเนาะ ประวัติความเป็นมา
จุดให้ข้อมูล แสดงความคิดเห็น ด้วยอ่ะพ่อ
ไหนอะ ถ่ายแป้งกับย่าเร็ว
ว้าว วันนี้มาเที่ยว
เอาโนโน่มาเที่ยว
อันนี้ก็ยังแม่นจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ใช่ไหม จังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้อยู่ไหนนะ วัดชัย
วัดชัยมงคล
เอ้ย
หรือ
ชัยมงคลเหรอ
ว่าจ้ะ นี่ไง เจดีย์ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล
อ๋อ โอเค โอเค
หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดผาน้ำย้อย
โอเค
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อยู่บ้านอะไรคะแม่
อยู่บ้านหนองพอก
อยู่บ้านหนองพอก
จ้า
อำเภอหนองพอก
บ้านน้ำสะอาด ตำบล
อ๋อ ตำบลหนองพอก
บ้านหนองพอก
โอ้ย มีบุญนะ นี่จังมาฮอด อันนี้ก็เป็นประตูซุ้มเนาะ ทางเข้าวัดเด้อพี่น้อง มีองค์ปู่พญานาคพร้อมเนาะ เพิ่นเฮ็ดลวดลายงามงามเนาะ แบบเป็นเกล็ดแลบๆ นี่ งามหลาย เดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปชมอยู่ทางในว่าจะเป็นแนวใดเนาะ อันนี้เหมือนอยู่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลย แบบมีองค์พระเนาะ เหมือนอยู่เลย แบบคือกับตอนนั้นเข้าไปอยู่หม่องพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็จะเป็นแบบพระแบบนี้เนาะ ตอนนี้สาวนุชก็ได้ย่างเข้ามาทางในแล้วเนาะ ผ่านประตูซุ้มทางเข้าเนาะ ก็จะเห็น พระเจดีย์ชัยมงคลนั่นเองเนาะ จะมีสามเจดีย์เนาะ เจดีย์ใหญ่จะอยู่ตรงกลางเลย แล้วทางเข้าไปทางในเจดีย์เนาะ เพิ่นก็จะมีน้ำพุ แล้วก็จัดสวนแบบว่าบริเวณทางนอกเนาะ จัดสวนได้อย่างสวยงามเลยเนาะ แล้วก็ทางหน้าที่สาวนุชอยู่นี่ก็เป็นน้ำพุเด้อ ทางเข้าไปทางในของวัดเขาเจ้านั่นเองเนาะ เซิ่งครั้งหนึ่งเนาะ ที่จริงสาวนุชอยากมาโดนแล้วแหละ วัดนี้ก็มีชื่อเสียงเนาะ ของจังหวัดเกินร้อยนั่นเองเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นฉายาที่คนเขาเอิ้นกันเนาะ ที่จริงมันจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ แต่ว่าบางคนเพิ่นเอิ้นว่าเกินร้อยนั่นเองเนาะจ้า มื้อนี้เนาะ สาวนุชก็ได้มีโอกาสถือว่าโชคดีเนาะ แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มายืนอยู่ ณ ตอนนี้เนาะ ก็คือเจดีย์ชัยมงคลเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองทุกคน มื้อนี้ก็สิได้มีโอกาสได้มาไหว้เนาะ อันนี้ก็จะแม่นบริเวณที่อยู่ทางนอกเจดีย์นั่นเองเนาะ เพิ่นจะจัดสวนให้คนนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ นี่ก็จะแม่นภาพบรรยากาศเนาะ อยู่ทางนอกเจดีย์เนาะ รอบๆ เลย เพิ่นจะจัดสวนเนาะ แล้วก็เป็นประตูซุ้ม ทางเข้ามาเนาะ เพิ่นก็จะมีพระพุทธรูปเนาะ ล้อมรอบเจดีย์เลยทุกคน ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเนาะ เดินทางมาเที่ยวก็อย่าลืมมากราบไหว้ถ่ายรูปงามๆ เด้อ โดยหลังจากพาพี่น้องเนาะ รับชมภาพบรรยากาศอยู่ทางนอกแล้ว เฮาก็พาเข้ามาทางในเนาะ มากราบไหว้สักการะองค์ปู่เนาะ อยู่ทางในนี้ นี่ก็จะแม่นชั้นที่ 1 เด้อ ทั้งหมดจะมีอยู่สามชั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานที่นักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรนั่นเองเด้อจ้า
หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง
สวยจัง เป็นคนชื่อ
นั่นน่ะ
โอ้ โน่เก่งจังเลย โอ้ สบายเลย นี่ก็คือชั้นที่ 2 แล้ว เป็นที่ประดิษฐานขององค์ปู่เนาะ ให้เฮามากราบไหว้ ให้ลูกหลานมากราบไหว้ขอพรนั่นเองเด้อจ้า
สวยมากไหมคะ สวยมากค่ะ
โดยอันนี้ก็คือหม่องที่เพิ่นมากราบไหว้เนาะ ประดิษฐานชั้น 2 เด้อ อยู่เจดีย์ชัยมงคลเนาะ ทางหลังของนุช อันนี้ก็จะเป็นชั้น 2 เด้อพี่น้อง บริเวณรอบๆ เนาะ ชั้นที่ 2 ก็จะใหญ่ขนาดเลยเนาะ แล้วจะมีเสาใหญ่เนาะ เป็นสีทองที่เพิ่นแกะสลักลวดลายแบบงามหลาย ต่อไปจะขึ้นไปชั้นที่ 3 เด้อ พาพี่น้องเนาะ ขึ้นไปไหว้เอาบุญนำกันเด้อจ้า จะมีทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นแบบนี้ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่ชั้น 3 แล้ว เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชม ไปกราบไหว้เนาะ ถึงแล้ว ตอนนี้สาวนุชก็ได้ขึ้นมาฮอดชั้นที่ 3 เนาะ ซึ่งจะเป็นที่ที่เพิ่นปั้นแบบพระอาจารย์เนาะ ที่แต่ละองค์ที่ชื่อดังๆ เนาะ ขึ้นมาแบบรอบๆ เจดีย์เลย อยู่ทางในเนาะ อยู่ทางใน ประดิษฐานอยู่ในนี่เนาะ ที่เพิ่นปั้นอาจารย์เป็น จะมีชื่อแกะสลักชื่อขององค์ปู่เนาะ แต่ละอันชื่อเพิ่นก็จะมีชื่อขององค์ปู่นั้นๆ เนาะ ที่เพิ่นปั้นเอาไว้จำลองอยู่ในนี่เนาะ ให้ลูกหลาน เพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาหลายในนี่ เพราะว่าอยู่ทางในนี่เนาะ เพิ่นแกะสลักลวดลายงามๆ แล้วก็เทิงเพดานเนาะ ก็จะมีลวดลายต่างๆ เนาะ สวยงามหลาย งามหลาย เทิงเพดานก็งามเนาะ แล้วก็บริเวณรอบๆ ก็งาม มื้อนี้สาวนุชมาก็โชคดีเนาะ เห็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมานั่งปฏิบัติธรรมเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นนักท่องเที่ยวนั่นแหละ ที่เขาเจ้าเดินทางมาเฮ็ดบุญเนาะ ซึ่งอยู่ในนี้เพิ่นก็กำลังสวดมนต์เนาะ อยู่ในประดิษฐาน ເຊິ່ງກະມີຄວາມສວຍສົດງົດງາມอีหลีพี่น้อง มื้อนี้เนาะก็นึกเป็นบุญหลายเนาะที่ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งมารับชมเนาะ มาเที่ยวชมเบิ่งด้วยตาตัวเองเนาะทุกคน เทิงเพดานเนาะก็จะเป็นแบบลวดลายแบบทรงไทยหั้นนะ เป็นลายไทยเนาะที่เพิ่นแกะสลักเอาไว้เนาะ รอบๆก็จะมีองค์ปู่ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาเที่ยวเนาะ เป็นกรุ๊ปทัวร์ที่เพิ่นมาเที่ยวอยู่ในนี้เนาะทุกคน
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ยังอยู่ในภพน้อยใหญ่ ในสังสารวัฏ รวมถึงสัมภเวสี เปรตอสุรกายทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ และความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้ห่างไกลจากโรคาภัยทั้งปวง ทั้งทางกายและทางใจ ขอให้ได้สำเร็จ สมปรารถนา
พระพุทธรูปที่เพิ่นมาสวดอยู่ในนี้เนาะ มีความสวยสดงดงามอีหลีเนาะ เพิ่นก็ได้แกะสลักลวดลายอิหยังต่างๆ แบบได้อย่างงามหลายเนาะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายที่เพิ่นเดินทางมาเฮ็ดบุญเนาะ ซึ่งนุชก็เชื่อว่าเพิ่นก็เดินทางมาไกลแหละ เพราะว่ามื้อนี้เนาะก็โชคดีของเฮาที่ได้มีโอกาสได้เดินทางมาฮอด แล้วก็มาเจอเพิ่นเนาะ ซึ่งเพิ่นกำลังสิสวดมนต์เนาะ ซึ่งก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ กรุ๊ปนักท่องเที่ยวเนาะ บ่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ นุชเชื่อว่าผู้ใดก็อยากมาวัดนี้เนาะ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ว่าได้เนาะทุกคน เพราะว่าสาวนุชก็อยากมาโดนแล้วแหละ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีโอกาสเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาเนาะ มื้อนี้ก็พอดีเฮาได้มาเฮ็ดเวียกเนาะ เซิ่งก็มาเฮ็ดธุระนั่นแหละเนาะ ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวเลย เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วเนาะ แฟนนุชก็เลยพามา ก็รู้สึกดีใจเนาะ ที่ได้มีโอกาสมากราบไหว้ครั้งหนึ่งเนาะในชีวิตที่ได้มาถึงทุกคนเนาะ ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ แล้วก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมพร้อมๆกันเนาะ
ข้ามโอฆสงสาร เข้าสู่พระนิพพาน ในเร็วๆนี้ด้วยเทอญ หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน
โดยหลังจากเพิ่นสวดเสร็จแล้วเนาะ เฮาก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมากราบไหว้เด้อจ้า มาเอาบุญนำกันเด้อจ้า นี่ก็จะแม่นบริเวณชั้น 3 เนาะ จะมีทางประตูย่างออกมาชมวิวเนาะ ซึ่งจะเห็นหม่องที่เฮาย่างเข้ามาเมื่อกี้เนาะ จะเป็นแบบบริเวณที่เพิ่นจัดสวนได้อย่างสวยงามเนาะ แล้วก็เห็นเจดีย์สององค์ที่อยู่ทางข้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเจดีย์ชั้น 3 นั่นเองเด้อจ้าพี่น้อง ซึ่งจะเห็นวิวภูเขาเนาะ แล้วก็เห็นวิวสวนธรรมชาติที่งามหลายเนาะ แล้วก็เห็นอาคารที่ว่าเป็นพระพุทธรูปที่เฮาย่างเข้ามาประตูโขงเมื่อกี้เนาะทุกคน จะเห็นทุกมุมที่งามหลาย วิวสวยงามอีหลีเนาะ
แม่ อันนี้คืออะไร
อันธรรมจักร
ธรรมจักรคือเจดีย์ค่ะ ป่าสวยงามมาก
เป็นกลมๆ
สาธุ
เป็นกลมๆ เห็นไหม
สวยมากเลย สวย ธรรมชาติ งามหลาย เห็นวิวสูง โอ้
แต่กี้มากับน้องมาเพิ่นว่าอันใดแล้วแล้ว
อันนี้ งามหลาย ทางนี้ก็จะเป็นระเบียงเนาะชั้น3แล้วก็เพิ่นมีทางย่างออกมาเนาะเป็นประตู จะมีประตูที่ว่าย่างออกมาทางนี้เนาะเพิ่นให้ออกมาชมวิวถ่ายรูปเนาะวิวงามๆมองนี่ได้เนาะซึ่งมื้อนี้เราก็มากับย่านั่นเองเนาะพี่น้อง มีแม่ย่ามานำเนาะมาเฮ็ดบุญมากราบไหว้แล้วก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมเนาะหลายๆคนอาจจะเคยมาแล้วแหละแต่ว่าบางคนเนาะยังบ่ทันได้มีโอกาสได้เดินทางมาเที่ยวเนาะก็มาติดตามรับชมกับนุชเด้อ ฝากติดตามนุชแหน่เด้อสาวลาวเหนือแน่เนาะ
บ้านเรา แม่เข้ามาแม่มองดูแม่ก็ว่าเอ้าเหมือนเลย เหมือน
โอ้
คือเลยที่เขาไปเห็นไหมวัดหลวงกันไหมใหญ่
พระธาตุหลวงเหรอ
พระธาตุหลวงที่เราไปใช่ไหม
หนึ่ง สอง
ซอก็ได้ไปเหมือนกัน
สาม
ก็เหมือนแม่นอุ้มซะเนาะ อุ้มมันซะโนดอุ้มมันซะ
ป๊าป๊าหนึ่งสองสามน้องเหนื่อยยัง เอ้าทำไมให้แม่อุ้มอ่ะ
No.
ตายแล้วอ่ะมันแห้งแล้ว นี่เนาะทางขึ้นไปองค์พระธาตุเนาะ ที่คนเพิ่นเข้ามาใน วัดเนาะเพิ่นก็มาชมมาไหว้สักการะเนาะองค์เจดีย์อยู่ทางในเนาะซึ่งจะมี3ชั้น4ชั้นเนาะที่ว่าให้คนมากราบเข้าไปไหว้สักการะอยู่ทางในแล้วเนาะเราก็ต้องได้เดินทางจะกลับอุดรแล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนาะเราก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมารับชมแล้วก็เข้าไปเบิ่งทางในแล้วก็เข้ากราบไหว้แล้วเนาะเดี๋ยวสาวนุชจะพาออกไปทางนอกเด้อไปเบิ่งไปรับชมทางนอกต่อเนาะ แล้วก็ สิได้เดินทางต่อละเด้อ สำหรับมื้อนี้เนาะ สาวนุชก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมากราบไหว้พระเนาะ แล้วก็มาเที่ยวชมวัดเจดีย์ชัยมงคล จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองเนาะ สำหรับมื้อนี้สาวนุชขอตัวลาไปก่อนเด้อ ฝากติดตามสาวนุชแหน่เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้สาวนุชแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเหนือคนนี้แหน่เนาะ ขอขอบใจ สบายดี